อืมเนาะครับ
ฉ่ำๆเลยจ้ะ
อืม
อุ้ยท้องห้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันคือเก่าครับกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ มื้อนี้ผมก็น้องเบียร์น้องเบียร์เพิ่นพาผมมาเอาสายเกาหลีอีกซ้ำหนึ่งมื้อนี้ เพิ่นเมนูหยัง
<laughs> บ่แม่นเอ้ยอิหยังเกาะเห็ดเข็มทองเอ้ย
หมูสามชั้นบ่
หมูสามชั้นพันเห็ดเข็มทอง
อ๋อ ร้านน้ำจิ้มหยังบอกบอกพ่อแม่พี่น้องแหน่
น้ำจิ้มมีหยัง
โคตรสุจังบ่
อ๋อโคชูจัง บ่จ้ะคิดอยากเนื้อย่างแต่ว่าย้านมันเด่นใส่อีกจ้ะ
มาพี่น้องมาเนาะ
ก็เลยอะ กิน
อืม มันบ่กระเด็นดอกรอบนี้
มาจ้ะ บ่กระเด็นตัวเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเรียบร้อย
<laughs> มา ลุยเลยโอ้เป็นแต่เสียบอยู่พี่น้องนะครับโอ้ย
จ้า
อืม
เป็นได เนาะ
อืม อืม ครับ อืม โอ้ยพี่น้อง
อื ม ฉ่ำๆเลยจ้ะ
อืม
อื ม อุ้ยท้องห้อง อืม
แครอท อืม
อืม อร่อยเนาะ
อืม
อัน น้ำซอสนี่ ต่ำด้วยจ้ะเป็นคนพายเบียร์กิน เบียร์ก็เลยแบบอู้แซ่บแท้นี่ตำเฮ็ดให้เบียร์กินนะ เบียร์ก็เลยจำแกะรสชาติตำมา <laughs> แกะรสชาติที่ตำเฮ็ดให้กินมามาเฮ็ดบัดนี้
มาแปลงเอาว่ะอืม
เออ อืม
อืม อืม อืมเนาะครับ
อืม
อืม
อืม อืม
อืม ช่ำ
กินกับผักแซ่บๆอันนี้
ๆหอม
อืม
อืม ครับ
เห็ดเข็มทองกรุบกรุบแห้ง
อืม บริษัทคมมันเนี่ย
อืม
ใส่ตะเกียบไม่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องแต่ว่าใส่รถ <laughs> ครับ อืม
อืม
ครับ
แซ่บ
ของมากเพิ่นครับพี่น้อง นะ เพิ่นกินหยังเพิ่นกินน้ำเพิ่นนะครับ จะพาเพิ่นกินหยังเพิ่นยังกินน้ำอยู่
มื้อนี้ทานในบ้านจ้ะพี่น้อง
เป็นหยังคือบ่ถ่ายนอกบ้าน <laughs> บอกพี่น้องแม่ ไปธุระมาอีกแล้ว
ไปธุระจ้ะเดึก
ครับ
อุ๊ย อืม หก
กินเหี้ยปันนิดหน่อยแล้วเนาะ <laughs> สมัยเต้นนิดหน่อยนะครับเนาะ กินยังหาดน้ำเสือน้ำผาเนี่ย <laughs> ติ้งหน่อย
ขาดหยังฮู้บ่ ฮู้บ่ขาดหยัง น้ำ
หืม เยี่ยม
น้ำอัดลม
<laughs> นี่กินเถอะไม่สิอ้วน <laughs> แต่สิว่าพี่พี่น้องสิว่าโอ้พี่จะคือว่ามักคนอ้วนแบบนี้บอกหยอกเสือพี่น้อง
บ่ทันแล้ว
บอกหยอกพี่น้องเสือ บ่เลยนะมันบอกว่าทุกสิ่งทุกสิ่ง <laughs> เต็มจาน
หมูสามชั้นกิโลหนึ่ง
อืม ครับ โอ้ยสะใจแห้งสามชั้น แบ่งคนละต้น
เอาเลยอืม
อืม
จะได้ห่วงคำเดียว
อืม
มักพุ่นละ <laughs>
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ทีนี้เอารถเด้อ เบิ่งเลยบาทเนี่ย
อืมโทษนะ
พี่น้อง
เบา ลมปากอยู่บอกว่า
เมียงเกาหลี
อืม อืม มันเป็นแข็งแข็ง
คันอยู่เกาหลีอะ คันคลิปเกาหลีเนาะ นี่ใส่ถุงมือ
อ๋อเออแม่
<laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้คือเก่าครับพี่น้อง เพิ่นพามากินสายเกาหลีผมก็กินคือเก่า เนาะก็แซ่บน้ำเพิ่นคือเก่านั่นแหละกินน้ำคนผู้ฮักก็สิฮักเพิ่นก็กินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ที่กำลังรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ คันถือใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมทั้งสองคนนี้ด้วยครับผม กินผิดพลาดประการใดขออภัยครับ มื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า